ZTV.
ตอนนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ Merriver Cafe ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ที่แบบบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าอยู่ติดริมคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ บรรยากาศแบบร่มรื่นมีมุมเช็คอินหลากหลายมุม แล้วอาหารเขานะคะคุณผู้ชมโดดเด่นมากๆ เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นเชฟค่ะ การันตีความอร่อยวัตถุดิบชั้นดีทุกเมนูแน่ๆ วันนี้เราจะมาชิมกันทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมอย่างแรกค่ะคุณผู้ชมสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนค่ะ เมนูนี้รสชาติแบบเผ็ดร้อนกำลังดีค่ะ คุณผู้ชมที่แบบชอบทานอาหารที่มีรสชาติจัดจ้านนะคะ ต้องห้ามพลาดนี่เลยค่ะสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนค่ะ อย่างต่อมาค่ะเป็นเบอร์เกอร์หมู charcoal นะคะ เอว่าเมนูนี้ถูกปากคุณผู้ชมทุกเพศทุกวัยค่ะ เพราะว่าแป้งเขาแบบหอมแล้วก็มีความหวานอ่อนๆค่ะ และเนื้อหมูเขากลมกล่อมมาก โดยเฉพาะชีสนะคะคุณผู้ชมให้มาแบบไม่ยั้งทานคู่กับเฟรนช์ฟรายมันเข้ากันมากๆ เด็กๆชอบแน่นอนค่ะ ไปต่อเมนูกระเพราแซลมอนนะคะ ไข่ดาว แต่อันนี้ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ เมนูนี้นะคะ รสชาติกลมกล่อมกำลังดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ วัตถุดิบดีสุดๆ ไข่เป็ดก็จะมีความแบบเยิ้มๆค่ะคุณผู้ชม ทานคู่กับพริกน้ำปลานี่มันสุดยอดจริงๆค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูที่อลังการมากๆค่ะคุณผู้ชมซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ บอกเลยค่ะคุณผู้ชมละลายในปากค่ะ แล้วรสชาติมันมีความกลมกล่อมมันครบทุกรสค่ะคุณผู้ชม เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมทานได้ทุกเพศทุกวัยแน่ค่ะ ต่อก็ด้วยอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูที่แบบอลังการมากๆนั่นก็คือสเต็กเนื้อวากิวค่ะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับผักนะคะ ที่ไป grill แล้วก็ซอสต่างๆ เนื้อนุ่มมากๆค่ะด้วยความเป็นเนื้อวากิวนะคะ เนื้อก็จะนุ่มและมีความแบบจุยซี่ค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญคุณผู้ชมเลือกความสุกได้ระดับตามที่ใจชอบได้เลยค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องห้ามพลาดค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูเครื่องดื่มที่แบบสดชื่นมากๆนั่นคือ Blue Paradise ค่ะ เปรี้ยวซ่าเหมาะกับอากาศร้อนๆมากเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมที่นี่นอกจากอาหารอร่อยแล้วบรรยากาศสุดอลังการค่ะคุณผู้ชมเป็นคาเฟ่ที่กำลังมาแรงมากๆ การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ เพราะว่าคุณผู้ชมวิ่งเข้ามาที่เส้นราชพฤกษ์แล้วก็เลี้ยวเข้ามาที่ซอยอัจฉริยะประสิทธิ์ตรงมาไม่ถึง 500 เมตร ก็จะเจอร้านมีที่จอดรถมากมายเลยละค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีก เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ